อ่ะนะครับโอเค
นี่ก็เป็นอีกคนที่ต้องขออนุญาตนะคะถ้าเกิดพูดอะไรผิดพลาดไปโอ้ยเดี๋ยวไปฟ้าไฟเลยมาหานะคะ
โดนน้องตัดฉีกานะ
นั่นสิ
เอาสิวันนี้ใส่วิกมาร้องเพลงเป็นไงบ้างคะ
เฮ้ยไม่ใช่อย่าไปแซวเขาสินี่สถายเราเนี่ยก็ จริงๆตัวเสียงอะแปลกดีนะคือเรามองแล้วเป็นดูเป็นคนหวานแต่จริงๆแล้วเสียงห้าว แล้วก็ไม่รู้ว่าปกติเป็นคนร้องเพลง power หรือเพลงร็อกหรือเปล่า ใช่ไหมเพราะท่าทางมันอยากจะร็อกมากแต่แหมเพลงแม่งก็ไม่ได้ มันไม่ใช่นะแต่ใจมันร็อกจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็มันเลยรู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนแบบแหมถ้าได้เพลงที่พัชชานะหรือเพลงแบบโชว์ power สุดๆไปเลยที่ลูกโป่งเราจะแบบอ๋อฉันเป็นอิสระแล้วเราจะแบบโลดแล่นไปในเพลงได้เต็มที่อะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงนี้มันแบบชิลไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ชอบสไตล์นี้นะเราก็สามารถร้องได้ทุกเพลงมันอยู่ที่การฟังจังหวะ คือตอนนี้จังหวะมันไปละ มันจะไปอีกนิดเดียวจะถือไมค์เป็นพี่บอดี้สแลมแล้วอะอีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็แต่ว่าก็ฝากไว้แล้วกันค่ะจริงๆแล้วลองฟังลองอินไปกับดนตรีหลายๆแบบดูเพราะว่าจริงๆแล้วเนื้อเสียงของเราเนี่ยมันร้องได้หลายแบบมากมันไม่ได้ร้องได้แค่แบบ power อย่างเดียวหรอกเพราะว่าร้องรวมๆแล้วก็เพราะนะคะก็ลองฝากไว้ตรงนี้แล้วกันเสียงน่าฟังมาก
เห็นหน้าน้องแล้วอยากกลับไปเติมหน้า <laughs> สวยสู้ไม่ได้กุ๊กกิ๊กค่ะ พี่จีนค่ะเมื่อกี้พี่จีนคุยกับกุ๊กกิ๊กบอกว่าชอบเพลงร็อก
ค่ะ
ปกติชอบร้องเพลงใครคะ
ของพี่พระแพงค่ะ
เวลาไป ว้า
เพราะว่าตอนร้องเข้าคัดเลือกก็ร้องเพลงเหงาแทนงานดูไหมของพี่
เลือก อย่างนี้นี่เองโอเคชอบเพลงร็อกซึ่งเสียงก็ไปได้นะไปในทางเดียวกันแต่ ถ้าหนูจะร็อกนะลูก หนูต้องแต่งตัวร็อกด้วยนะลูกหนูแต่งตัวเป็นแบบว่าสาวหวานมากวันนี้หนูดูเกาหลีมากเหมาะกับหน้านะไม่ขัดเลยอย่างรุนแรงแต่ว่าต้องเลือกมาเพราะพอขึ้นมาบนเวทีเมื่อกี้พี่เห็นมาอุ้ยเพลงบางไม่ใช่ เพลงพูดในใจมากีตาร์มาชุดมาหน้ามาอุ้ย ฉันว่าฉัน โอเคละชาวร็อกแฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ผิดค่ะที่จะร้องเพลงทั้ง3เพลงนี้เป็นสไตล์ของตัวเองแต่ว่าจะต้องเสนอมาอย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองเลือกละกันถ้า ครั้งหน้าเนี่ยก็จะได้รู้ว่าอ๋อชาวร็อกจะมาแล้วจ้าอะไรอย่างนี้แล้วก็ จะดูโหดไปสักนิดนึง การแต่ว่าอันนี้พูดเผื่อถึง ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเห็นหลายคนละ จะ มีข้อดีตรงเล่นใหญ่ เวทีเต็มที่มีไฟมีไมค์มีลำโพงพร้อมเพราะฉะนั้นเราจะมายืนแบบนี้ไม่ได้ป่ะอันนี้ดีแล้วแต่ว่าระวังจะติดเล่นใหญ่แล้วดูดุ จะเหมือนแบบ เฮ้ยรู้ไหมเนี่ยเหมือนเดิมอะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะจะเป็นอย่างนี้นิดนึงจะเป็นกันหลายคนเลยเพราะฉะนั้นระวังต้องแยกกันว่าระหว่างที่เล่นใหญ่ก็จะต้องไม่ดู คนฟังนะคะคนสวยนะคะ ยิ้มแล้วก็น่ารักนะ ชาวร็อกคนนี้ดิฉันเห็นแล้วสับสนนะคะแต่ว่าดีค่ะดีค่ะน่ารักมาก
คนต่อไปครับ
ค่ะ อาจจะนี่อาจจะเป็นเพราะว่านะคะทุกๆคนที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้วิธีการจับฉลากเลือกเพลง เพลงที่เราได้เนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ตรงกับ character ของแต่ละคนนะคะแต่นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งของการประกวดร้องเพลงที่ท้าทายความสามารถของเราในการตีโจทย์ให้แตกต่อให้เราไม่ได้เพลงของตัวเองที่เราถนัดเนี่ยแต่เราจะทำยังไงให้เราร้องออกมาแล้วคนดูรู้สึกว่าเชื่อเพราะอย่างพี่สามคนเนี่ย AF นะบ้าน AF เนี่ยทุก week นะหมอลำลูกทุ่งฝรั่งอะไรคือทำมาหมดแล้วพี่พัชยังร้องแบบโดเรมอนมาแล้วมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งของเวทีนี้ที่ทำให้เราเนี่ยพิสูจน์ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ ตีโจทย์เหล่านั้นเนี่ยได้แตกนะคะก็แต่ที่ชอบก็คือสามน้องนะคะมีคนที่เป็นคนที่มีบุคลิกท่าทางที่มั่นใจ โอเคขอบคุณค่ะต่อไป
ครับขอเสียงปรบมือด้วยเดี๋ยวครูกิ๊กพักก่อนเนาะ
น่ารักสวยพักก่อน
ได้ครับ เดี๋ยวเอาอิจฉาคนต่อไปอ้าวก๊อฟขอ
ไปแล้ว นะคะก็